สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม เรามาดูข่าวเชลซีชุดเย็นของวันนี้เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้แมนยูเชลซีมีลุ้นแข้งแอตเลติโกมาดริดพร้อมจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier one ออกมายืนยันผ่านช่อง YouTube ของตนเองนะว่าเจ้าเฟลิกซ์กองหน้าของแอตเลติโกมาดริดนั้นพร้อมที่จะย้ายออกจากทางทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ท่ามกลางความสนใจของ Manchester United และก็เชลซีสองทีมดังของพรีเมียร์ลีกซึ่งดาวยิงชาวโปรตุเกสไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของดิเอโก้ ซิเมโอเน่ได้ในฤดูกาลนี้ทำให้มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะว่าเขานั้นอาจจะมองหาทางการย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามในขณะที่ทีมปีศาจแดงเองก็กำลังมองหาแนวรุกเพื่อทดแทนการจากไปของคริสเตียโน โรนัลโดเช่นเดียวกันล่าสุดทางโรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะว่าเฟลิกซ์เนี่ยพร้อมที่จะมองหาโอกาสในการย้ายทีมแล้วโดยเจ้าตัวนั้นได้แจ้งกับทางสโมสรและก็ให้เอเจนต์ดำเนินการในการหาทีมต่อไป เราสามารถยืนยันได้เลยนะว่าเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยเปิดโอกาสในการย้ายออกจากทางแอตเลติโกมาดริดในช่วงเดือนมกราคมเขาเตรียมตัวที่จะย้ายแล้วเขาต้องการที่จะมองหาความแตกต่างและนักเตะเองก็ต้องการที่จะมองหาหนทางออกจากทีมแอตเลติโกมาดริดและพยายามมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในครั้งนี้ ตอนนี้เอเจนต์ของเขาเนี่ยจอช เมนเดสกำลังมองหาความเป็นไปได้กับสโมสรซึ่งในตอนนี้อยู่ในช่วงของการเจรจากับทางแอตเลติโกและเอเจนต์เองก็กำลังพยายามหาทางออกกับทางเปแอสเชและความสัมพันธ์กับทางเชลซีและก็แมนยูก็ยอดเยี่ยมเขามักจะมีการพูดคุยกันอยู่เสมอดังนั้นเขาจึงรีบได้รับอนุญาตให้ทำการสำรวจตลาดนักเตะแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยและนี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นก่อนจบฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ทูเคิลสนคุมสิงโตแต่ทาง เอฟ เอ อยากจะได้ผู้โชคดีนะโดยทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวนะว่าโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือเชลซีสนใจรับงานคุมทีมชาติอังกฤษแต่ทางสมาคมเองได้กุนซือเป็นคนในซะมากกว่านะซึ่งอนาคตของแกเรธ เซาเกตก็อยู่ในความที่ไม่แน่นอนแม้ว่าจะมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หลังสิงโตคำรามตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยการแพ้ฝรั่งเศสเป็นต่อสอง โดยก่อนหน้านี้ทางกุนซือในวัยห้าสิบสองปีรายนี้พูดหลังตกรอบศึกที่กาตาร์นะฮะว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์ก็จะมีการพูดคุยกับทางสมาคมฟุตบอลว่าจะเอายังไงกันแน่ซึ่งจะมีการตัดสินใจกันอีกครั้งโดยการรายงานจากทางสื่อแดนผู้ดีเปิดเผยนะว่าอนายนายใหญ่ของสิงห์บลูเนี่ยที่ว่างงานอยู่ในขณะนี้สนใจที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษซึ่งนักเตะไลทีมชุดนี้หลายคนก็เคยทำงานร่วมกันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์มาแล้วทั้งเมสันเมาส์ ริชเจมส์ ชอนเนอร์ การ์เกอร์ ราฮีมสเตอร์ลิง และก็เบนซิเวลอย่างไรก็ตามจากการรายงานเปิดเผยได้ว่าทางสมาคมฟุตบอลนี้อยากจะได้ผู้จัดการทีมเกาะอังกฤษซะมากกว่าโดยที่อยู่ในข่ายตอนนี้ก็จะมีเกรแฮมพอตเตอร์ของเชลซีไบรดอน โรเจอร์จากทางเลสเตอร์ซิตี้และก็เอ็ดดี้ฮาวของทางนิวคาสเซิล โดยกุริตงงเซาเกตส่งสเตอร์ลิงแทนที่ซาก้าได้ยังไง โดยทางบรุษกุลิตตำนานตำนานนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์ไม่เข้าใจแกเรตเซาเกตนายใหญ่ของอังกฤษที่ตัดสินใจส่งบราฮิมสเตอร์ลิงลงสนามแทนที่บูกาโยซาก้าในเกมที่แพ้ฝรั่งเศสเป็นต่อสองตกรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ซึ่งแข้งจากทาง chelsea เองก็เพิ่งกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งหลังจากที่เดินทางกลับจากแดนผู้ดีเนื่องจากที่บ้านถูกโจรปล้นนะฮะสร้างความตกใจให้กับทางภรรยาของเขาและก็ลูกๆอย่างมากจนไม่ได้อยู่ในทีมที่ชนะเซเนกัลไปสามต่อศูนย์ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายซึ่งสเตอร์ลิงเป็นตัวสำรองและก็ถูกส่งลงเล่นในช่วงนาทีเจ็ดสิบเก้าของเกมกับทางตราไก่แทนที่ซาก้าซึ่งทางคูริสเองก็ไม่เข้าใจเซาเกตที่เลือกไปเปลี่ยนสตาร์จากทางอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีสุดในสนามออกไปโดยซาก้านี่เป็นคนเดียวที่ทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากนะฮะและทำไมคุณถึงถอดเขาออกจากสนามกันแน่คูริสได้กล่าวกับทางบีอิงสปอร์ต ผมไม่คิดนะว่าทางสเตอร์ลิงเองจะใกล้เคียงกับเขาที่เป็นเมื่อ สองสาม ซีซั่นก่อนดังนั้นทำไมคุณถึงทำแบบนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อเขาลงสนามมา chelsea สุดเซ็งโบรย่าบาดเจ็บอาจจะเสี่ยงพักยาวในครั้งนี้ โดยกันที่ทาง chelsea พบกับข่าวร้ายนะฮะก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะกลับมาลงสนามในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเมื่อทางอาร์มันโด โบรย่าหัวหอกของทีมบาดเจ็บหนักในเกมอุ่นเครื่องโดยกองหน้าทีมชาติอัลเบเนียในวัย ยี่สิบ ปีนอนลงเปลออกจากสนามในหลังจากที่บาดเจ็บจากการปะทะกับทางเอชรีคอนซาแนวรับของทางแอสตันวิลล่าและนั่นทำให้เขาเนี่ยอาจจะพลาดช่วยทีมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกช่วงปลายปีนี้ก็เป็นได้โดยมันดูอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่ก็อาจจะพูดได้เลยว่ามันเร็วเกินไปที่จะพูดอะไรมากกว่านี้แต่เรานั้นก็หวังว่ามันจะไม่มีอะไรกว่าที่เราต้องกังวลใจ โบรย่ามีส่วนร่วมกับเกมไปถึง สิบสอง เกมแต่หนักไปทางเป็นตัวสำรองโดยทำไปเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้โดยเขากลับมาที่ chelsea หลังจากที่มีหนึ่งฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับทางเซาท์แฮมป์ตันฐานะของนักเตะยืมตัวขณะที่ทาง chelsea เองอยู่อันดับที่แปดของพรีเมียร์ลีกตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูง สิบหก แต้มและพวกเขาก็เจอกับการเปลี่ยนแปลงมากมายในตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาทั้งเจ้าของสโมสรรวมถึงผู้จัดการทีมและทีมงานฝ่ายบริหารหลายคนในทีมก็ออกจากทีมไปแล้ว ชาบีเตรียมจะโปรโมทเรอัลขึ้นแท่นชุดใหญ่แทนที่ปิเก้นะโดยทางชาดี้เรอัชเซนเตอร์ดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีของบาร์เซโลนากำลังจะถูกชาบีเอร์นันเดสผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้โดยทางชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนานั้นเตรียมจะโปรโมทชาดี้เรอัตเซนเตอร์ดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีจากทางบาร์เซโลนาแอตแลนติกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทดแทนที่เคราร์ดปิเก้ที่ประกาศ retire ก่อนหน้านี้ตามการรายงานจากทางบุญโจจบอจิโบวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยปิเก้เนี่ยประกาศ retire ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับทำให้ทางชาบีเองก็ต้องหาทางแก้ไขเพื่ออุดช่องโหว่ดังกล่าวแต่ทีมอาซูการาน่าไม่สามารถจะสัญญากับนักเตะหน้าใหม่ช่วงเดือนมกราคมนี้เนื่องจากปัญหาเรื่องเพดานเงินเดือนภายใต้เงื่อนไข Financial Fair Play ของลาลิกาสเปน ดังนั้นทางออกดีที่สุดก็คือการโปรโมทแข้งดาวรุ่งมีแววจากทีมเยาวชนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แต่ตามการรายงานจากทางทีมระบุนะว่าชาบีเนี่ยกำลังพิจารณาผลักดันรีอัชขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อบาร์เซโลนาจะกลับมารีสตาร์ทซีซั่นนี้อีกครั้งในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้หลังเซนเตอร์วัย สิบเก้า ปีสร้างความประทับใจให้กับทางเทรนเนอร์ของทีมอาซูการาน่าและเคยลงประเดิมสนามฐานะตัวสำรองในเกมบุกชนะโอซาซูน่าไป สองต่อหนึ่ง ก่อนจะพักช่วงฟุตบอลโลกในครั้งนี้ซึ่งทางบริอัตกองหลังเชื้อสายโมร็อกโกที่เกิดในปรันมาเดมาจันกาย้ายจากทีมเยาวชนบาจันกาเข้าสู่ศูนย์ฝึกลาบาเซียเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะก้าวขึ้นมาเล่นแทนทางบาร์เซโลนาเอแลนติกหรือว่าบาร์เซโลนาเบในซีซั่นนี้และกำลังจะถูกโปรโมทขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในยุคของชาบีในครั้งนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะย้อนคำทำนายเอโต้เลือกโมร็อกโกเข้าชิงฟุตบอลโลก โดยตำนานดาวยิงแคเมรูนคนนี้ให้ความเห็นว่าโมร็อกโกเนี่ยจะเข้าชิงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่พวกเขาจะ เอาชนะทัพฝอยทองไปได้ในครั้งนี้โดยมีการย้อนคำทำนายของซามูเอล เอโต้ตำนานกองหน้าบาร์เซโลนาที่เลือกโมร็อกโกเป็นคู่ชิงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทัพโมร็อกโกเองโชว์ฟอร์มม้ามืดของฟุตบอลโลกคนนี้หลังเพิ่งจะเฉือนเอาชนะโปรตุเกสไปได้หนึ่งต่อศูนย์ทะลุเข้าไปสู่รอบตัดเชือกกับทางฝรั่งเศสโดยก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เอโต้ที่ปัจจุบันเป็นประธานสมาพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนและก็ ambassador ของกาตาร์ทำนายเส้นทางรอบน็อกเอาท์จนถึงรอบชิงชนะเลิศโดยนี้เขาก็ได้เลือกแคเมรูนชาติของเขาที่กระเด็นตกรอบไปแล้วตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มและก็อีกทีมคือโมร็อกโกที่เขาทายถูกตั้งแต่เอาชนะสเปนรอบ สิบหก ทีมและก็ล่าสุดนั้นเอาชนะโปรตุเกสรอบ แปด ทีมไปพบกับทางฝรั่งเศสแชมป์เก่าในครั้งนี้ รามิเลสมั่นใจมาร์ติเนลลี่ไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอนนะโดยทางรามิเลสอดีตกองกลางเชลซีมั่นใจนะว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ตัวรุกของอาร์เซนอลจะยกระดับฝีเท้าและก็ไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ซึ่งตัวรุกทีมชาติบราซิลนั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซีซั่นนี้โดยการทำไปแล้วทั้งสิ้น ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากทั้งหมด สิบสี่ เกมในพรีเมียร์ลีกจนมีชื่อติดทีมชาติบราซิลชุดลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทางรามิเลสมั่นใจว่าแข้งรุ่นน้องยังมีดีกว่านี้และจะยกระดับฝีเท้าขึ้นไปได้อีกอย่างแน่นอนซึ่งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาทำได้อย่างน่าปรารถนาและก็ประทับใจกับอาร์เซนอลในช่วงซีซั่นนี้ซึ่งมันเยี่ยมมากเลยนะที่ได้เห็นเด็กบราซิลก้าวขึ้นมาและก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะที่สโมสรเนี่ยจะอย่างทางเรอัล มาดริดและก็จูเวนตุสจะให้ความสนใจที่อาร์เซนอลเองเขาก็กำลังเล่นให้กับทางสโมสรใหญ่ที่มีความทะเยอทะยานแต่แน่นอนนะว่าจะมีอีกระดับอยู่เสมอนะ โดยผมต้องการบอกว่าผมมันขึ้นอยู่กับทางมาร์ติเนลลี่เองว่าเขาต้องการอะไรกันแน่คุณรู้ดีนะว่ามันเป็นเรื่องปกติของนักเตะอย่างเขาที่จะคิดถึงทีมอย่างทางเรอัล มาดริดขนาดและก็สถานที่ของสโมสรและความฝันในวัยเด็กที่จะไปเล่นกับพวกเขาโดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อนะว่ามาร์ติเนลลี่นั้นจะก้าวไปอีกระดับหนึ่งที่เขายังหามันไม่เจอเป็นเพราะว่าเขายังเด็กมากเลยนะและเขาจะพัฒนาขึ้นไปอีกเขาดีในทุกเกมอยู่แล้วและถ้าอาร์เซนอลสามารถเก็บเขาเอาไว้ได้พวกเขาจะมีผู้เล่นระดับท็อปที่นำความสุขมาสู่แฟนๆในรูปแบบของถ้วยแชมป์ในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากทาง เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ